อย่างที่เราทราบกันดีว่าทั่วโลกกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ หรือ Aging Society จากสัดส่วนอัตราการเกิดที่น้อยลง ขณะที่แนวโน้มผู้สูงวัยส่วนใหญ่กลับมีอายุยืนยาวขึ้น เราจะเห็นตัวอย่างชัดเจนได้จากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นประเทศที่ประชากรมีอายุยืนกว่าร้อยปี มากที่สุดในโลก สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็มาจากอาหารการกินที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย รวมถึงเครื่องดื่มที่มีสรรพคุณช่วยเสริมสุขภาพจากภายในที่มีคุณภาพ อยากมีอายุยืนยาวต้องใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่างมีคุณภาพ นอกจากการออกกำลังกาย พักผ่อนให้มาก และควบคุมความเครียดให้ได้ ตัวชี้วัดสำคัญยังมาจากเครื่องดื่มในชีวิตประจำวัน ที่ไม่ได้แฝงมาแค่น้ำตาลที่เป็นตัวเร่งความแก่ให้ร่างกายอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังพ่วงมาด้วยสารกันเสีย สารแต่งกลิ่น เสริมรส และสารสังเคราะห์อื่นๆ ที่เข้าไปสะสมอยู่ในร่างกายอย่างช้าๆ วันนี้เราจะพาไปไขความลับเครื่องดื่มชนิดใหม่ ที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหรือแอนตี้ออกซิแดนต์ พร้อมช่วยขจัดสารพิษที่สะสมออกจากร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ บล็อกเบอร์กี้พลัส เป็นเครื่องดื่มซูเปอร์แอนตี้ออกซิแดนต์จากผลบล็อกเบอร์กี้และซูเปอร์ฟู้ดรวม หก ชนิด อัดแน่นไปด้วยสารมหัศจรรย์ที่เรียกว่าแอนตี้ออกซิแดนต์ ตัวช่วยเติมพลังพร้อมต้านความเสื่อม ข้อที่หนึ่ง ต่อต้านอนุมูลอิสระซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เซลล์เสื่อม สอง ช่วยชะลอเซลล์เสื่อมและการอักเสบซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรค สาม ดูแลความอ่อนเยาว์ถึงระดับเซลล์หรือเทโลเมียร์ สี่ เสริมการทำงานให้ เอ็น เค เซลล์ ซึ่งมีผลโดยตรงกับภูมิต้านทาน ความสามารถในการดักจับสิ่งแปลกปลอมที่หลุดรอดเข้าสู่ร่างกาย รวมถึงเชื้อโรค สารพิษ เซลล์ที่ตายแล้วหรือแม้แต่เซลล์กลายพันธุ์ มากิพลัส มากิเบอร์รี่เป็นราชันแห่งสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด พร้อมสารสกัดจากซูเปอร์ฟู้ด สิบสอง ชนิด พร้อมช่วยเสริมการทำงานของตับ จึงช่วยขจัดสารพิษออกจากร่างกายได้ง่ายขึ้น หนึ่ง เสริมการทำงานให้ตับในการขจัดสารพิษ สอง ลดการสะสมของเสียในร่างกาย สาม เสริมความสะอาดให้หลอดเลือด สี่ ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคเรื้อรัง ห้า ช่วยฟื้นฟูระบบการทำงานในร่างกายให้ดีขึ้น ด้วยคุณสมบัติในการต่อต้านอนุมูลอิสระของ Roxburgh Plus และคุณสมบัติที่มุ่งเน้นการขจัดสารพิษของ Magi Plus จึงเป็นทั้งตัวช่วยในการกำจัดสารตกค้างที่เป็นพิษต่อร่างกาย เมื่อ Magi Plus รวมตัวกับ Roxburgh Plus จึงยิ่ง Plus ยิ่งเสริมสุขภาพให้เข้าใกล้คำว่าอายุยืนได้ง่ายมากขึ้น